ต้องบอกว่า Makro เนี่ยมีสินค้าหลาย ๆ อย่างที่หลาย ๆ คนไม่นึกว่ามี ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ทำให้ หลาย ๆ คนมาเดิน ก็เอาไปลองทำเมนูใหม่ๆพอทำเมนูใหม่ ๆ ก็มีการแชร์กันไปทางโลกออนไลน์ ก็กลายเป็นแคมเปญที่เรียกว่าไอเทมลับ หลาย ๆ คนอาจจะบอกว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยมี แต่วันนี้เนี่ยไอเทมลับเหล่านี้ก็เป็นที่นิยม ยกตัวอย่างเช่น ไข่ปลาหมึก คนก็พบว่าไข่ปลาหมึกเนี่ยมันอร่อย โดยเฉพาะเวลาเอาไปทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน มีแป้งพาย มีเนื้อวัว สันในสันนอก สะโพก มีหลากหลาย โควิดเนี่ยเป็นอะไรที่เปลี่ยนชีวิตหลาย ๆ คนหลาย ๆ กลุ่ม เราเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องการใช้ชีวิตของเราเองในสาขาลูกค้าที่มาเดินจับจ่ายที่ Makro เองเนี่ยเราก็ระมัดระวังเรื่องของการป้องกันโควิด เรื่องของความปลอดภัย ตลาดค้าส่งช่วงที่ผ่านมาก็ปรับตัวดีขึ้นบ้างนะคะ ต้องบอกว่ายังไม่ดีเท่าที่ควร ทุกๆคนเนี่ยได้รับผลกระทบจากโควิดหมด ลูกค้ากลุ่มหลักของเราไม่ว่าจะเป็นโชห่วย หรือว่าลูกค้ากลุ่มที่เป็นร้านอาหารภัตตาคารได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะกลุ่มร้านอาหารภัตตาคารเนี่ยต้องบอกว่าจะกระเตื้องขึ้นได้หลักๆอยู่ที่การท่องเที่ยว ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการท่องเที่ยวก็ยังไม่กลับมานะคะ ยังอยู่ในช่วงที่ผู้ประกอบการร้านอาหารภัตตาคารและโรงแรมเนี่ยยังลำบากอยู่มาก จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ไม่ใช่ผู้ประกอบการก็เกิด New Normal ขึ้นมาเหมือนกัน คนที่ไม่ใช่ผู้ประกอบการปกติแล้วก็ไม่มาเดิน Makro ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยพอรัฐบาลมีการประกาศให้อยู่บ้าน มีการล็อกดาวน์ร้านอาหารนั่งทานไม่ได้ หรือระยะเวลาในการทานอาหารที่ร้านเนี่ยสั้นลง หลายๆคนก็หยุดเลยไม่ไปทานอาหารนอกบ้าน แต่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตให้มาทำอาหารทานเองที่บ้านนะคะ ต้องบอกว่า Makro เนี่ยมีสินค้าหลากหลายมีสินค้าหลาย ๆ อย่างที่หลาย ๆ คนอาจจะรู้ว่า ไม่นึกว่ามี อันนี้ก็ทำให้หลาย ๆ คนก็เริ่มเข้ามาเดินที่ Makro มากขึ้น ก็กลายเป็นแคมเปญที่เรียกว่าไอเทมลับ ซึ่งหลาย ๆ คนอาจจะบอกว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยมี แต่วันนี้เนี่ยไอเทมลับเหล่านี้ก็เป็นที่นิยม ยกตัวอย่างเช่น ไข่ปลาหมึก จริง ๆ แล้วไข่ปลาหมึก หรือแม้แต่สินค้าอย่างอื่นแป้งโรตี แป้งพาย เรามีขายมานานแล้วนะคะ ไม่มีใครรู้ คนที่รู้ คนที่ซื้อก็คือแค่ผู้ประกอบการที่เขาต้องใช้ไปเป็นวัตถุดิบในการประกอบอาหารในจานเขาเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้คนทั่วไปที่ซื้อเอาไปทานเอง ปรุงเอง ก็เริ่มมาซื้อมากขึ้น แล้วก็แถมทำเมนูใหม่ๆ ประกอบกับช่วงที่หยุดอยู่บ้านช่วงโควิด ไอเทมลับของเราจริงๆแล้วมีหลายตัวนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะไม่ค่อยลับแล้วมั้ง เพราะว่าหลายๆคนก็พูดถึงกันในสื่อโซเชียลค่อนข้างเยอะ มีแป้งพายที่ Makro เรามีขายแบบสำเร็จรูปเลย แช่แข็งมา ถึงเวลาก็เอาไปตัดแล้วก็ใส่ไส้อย่างอื่นๆ เช่นไส้กรอก ไส้สับปะรดอะไรเงี้ย แล้วก็อบใช้เวลา 10 นาที 20 นาที ก็ออกมาเป็นเบเกอรี่ที่น่าทานเหมือนกับเราซื้อที่ร้าน มีเนื้อวัวนะคะ คงไม่มีคนรู้ว่า Makro เนี่ยมีเนื้อวัวจำนวน 30-40 รายการ แค่เนื้อวัวอย่างเดียวก็หั่นเป็นชิ้นส่วนต่างๆ สันในสันนอกสะโพกมีหลากหลาย แล้วก็ มีจากหลายแหล่ง ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอย่างนี้มาโดยตลอดภายใต้ปรัชญาการทำธุรกิจ 6 ข้อของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นแหล่งอาหารปลอดภัย การเป็นแหล่งที่ จัดซื้อจัดหาสินค้าอย่างยุติธรรม อย่างมีความโปร่งใสนะคะ เรื่องที่ 3 ก็คือการดำเนินธุรกิจของ Makro ทั้งหมดเนี่ยจะต้องไม่ทำลายต่อสิ่งแวดล้อม เป็นที่รักของชุมชน เป็นแหล่งทำงานที่ลูกจ้างเนี่ยอยากทำงานด้วยนะคะ สุดท้ายก็คือเราต้องทำให้ลูกค้าหรือ customer ของเราเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง อันนี้ก็เป็น 6 ปรัชญาในการทำธุรกิจของ Makro ที่เรายึดมาโดยตลอด 32 ปีค่ะ